สวัสดีค่ะ ตาล satantantan นะคะ คลิปนี้ค่ะ ตาลจะมาพูดถึงเรื่องสายการบินจีนดีจริงไหม บินไปญี่ปุ่นกับสายการบินจีนโอเคไหม ใช่ค่ะ หลังโควิดนะคะ ตาลก็ได้บินไปญี่ปุ่นหลายรอบมากๆเลยค่ะ ไปเที่ยวหลายแบบมาก แล้วก็ได้มีโอกาสได้บินกับ Air China นะคะ ซึ่งจะเป็นการ transit นะคะที่ปักกิ่งค่ะ แล้วก็บินต่อไปที่ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งตาลบินไปทั้งที่ฮอกไกโดนะคะ แล้วก็บินไปนาโกย่าค่ะสองทริปนะคะ สายการบินจีนนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่กล้าใช้บริการ เพราะว่าก็อาจจะมีความกังวลอะไรหลายๆอย่างเนาะ แต่ว่าตาลได้ใช้บริการแล้วก็เลยจะมารีวิวให้ฟังนะคะ Air China ที่ตาลเลือกนะคะ ก็เวลา transit อะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ก็คือจะไปถึงที่ปักกิ่งอะตอนดึกๆใช่ไหมคะ เราก็ต้องนอนที่สนามบินแบบสักประมาณ หก ชั่วโมงหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่สิ่งที่เราได้จากการบินสายการบินจีนคือน้ำหนัก สี่สิบหก กิโลค่ะ ทั้งสองทริปเลยนะคะ ทั้งที่ซัปโปโรแล้วก็ที่นาโกย่าเลย ตรงโจทย์กับดิฉันมาก ดิฉันน่ะไปแคมปิ้งค่ะ ตาน่ะอยากไปแคมปิ้งอะไรเงี้ยนะ คือก่อนหน้านี้ตาน่ะได้มีโอกาสได้ไปทริปแคมปิ้งที่ญี่ปุ่นโดยการบินคาเท่นะคะ ลงที่นาริตะ ก็จะได้กระเป๋า ยี่สิบสาม กิโลใช่ไหม อันนั้นก็ราคาดีประมาณ หมื่นหกพัน แต่ว่าซื้อของจากที่นู่นแล้วก็ส่งเรือกลับมาที่ไทยนะคะ ค่าส่งเรือกลับมาประมาณกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทประมาณนี้เนาะ ก็ส่งมาแบบ ห้าสิบ โลแบบเยอะมากเหมือนกันค่ะ ทริปถัดมาตาลก็ไปเจอ Air China ใช่ปะ จริงๆตาลไม่ได้เจอหรอกแฟนตาลเจอ แล้วนางก็บอกว่าเฮ้ยเธอ แอร์สายการบินจีนมันให้น้ำหนักกระเป๋าต้อง สี่สิบหก กิโลแน่ลองไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วราคาเราอ่ะ คือตาลอ่ะไม่เคยไปซัปโปโรใช่ปะ แล้วราคาตอนนั้นนะที่เจอก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท บิน transit ไปที่ซัปโปโร ได้กระเป๋า สี่สิบหก กิโล ก็เลยจองไปเลยค่ะ ครั้งแรกที่ใช้บริการอ่ะก็ค่อนข้างโอเคนะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าเวลาต่อเครื่อง flight แรกอ่ะมันนานนิดนึง เพราะว่าไปถึงปักกิ่งตอนค่ำใช่ไหม แล้วเราก็ต้องรอ flight เช้าเพื่อบินไปซัปโปโรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แอบทรมานเล็กน้อย แต่ว่าถ้าแลกมากับน้ำหนักจำนวนมากก็คุ้มอยู่ทริปนั้น เออ ทริปที่ไปซัปโปโรอ่ะไม่ได้ไปแคมป์นะ เพราะว่าไปช่วงเดือนเมษาใช่ไหมคะ แล้วก็แคมป์เขายังไม่เปิดดี เพราะว่าที่นู่นอากาศมันหนาว แล้วก็เหมือนหิมะมันยังละลายไม่ดีไม่หมดอะไรประมาณเนี้ย ลานกางเต็นท์ที่ซัปโปโรในช่วงเดือนเมษาเขาก็ยังไม่เปิดค่ะ แต่ว่าล่าสุดทริปล่าสุดที่เพิ่งกลับมาเนี่ย ตันก็เลือกบินกับ Air China อีกครั้ง ซึ่งก่อนหน้านั้นมีดราม่าด้วยนะ <laughs> คือที่ฉันจอง China Eastern นะคะ ได้ สี่สิบหก กิโลเหมือนกัน แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยจองกับ agent agent หนึ่งที่กำลังมีข่าวอยู่ตอนนี้ แล้วก็ไม่ได้ตั๋วค่ะ ก็เลยต้องจองใหม่ ก็เลยจองกับ Air China ไปอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้บินไปที่นาโกย่าค่ะ มารีวิวกันดีกว่า สำหรับที่นั่งนะสำหรับตานะก็รู้สึกว่ามันก็ได้แหละสำหรับเครื่องบินนะคะ ก็จะนั่งแบบสาม สามค่ะ ก็โอเคเบาะมันก็เล็กแต่ก็ไม่ได้เล็กมากเหมือนกับสายการบิน low cost เกาหลีอ่ะเอออันนั้นอ่ะจะเล็กแคบกว่านี้ แต่อันนี้ก็คือนั่งนั่งได้เลยอะค่ะไม่ไม่ได้แย่มาก ส่วนอาหารก็พอได้กินได้แต่มันก็ไม่อร่อยเนาะถ้ามันบินออกจากที่ไทยหรือบินออกจากญี่ปุ่นนะมันโอเคนะกินได้เลย แต่ถ้าเป็น flight transit ที่บินไปปักเออบินออกจากปักกิ่งอ่ะอันนั้นมันก็จะแบบจีนๆเค็มๆหน่อยอ่ะแต่มันก็พอทานได้นะ แล้วก็เครื่องดื่มอาหารเนี่ยค่ะ ก็ขอได้ตลอดเลยจากเบียร์เบอร์น้ำส้มน้ำผลไม้ขอได้หมดเลยค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือตอน transit ยากไหมสนามบินปักกิ่งดีมากค่ะ กว้างมาก กว้างแบบกว้างสุดๆนะคะ ก็ที่นั่งที่นอนที่อะไรเงี้ยสะดวกสบายค่ะ มีที่ชาร์จ มี Starbucks มีที่เติมน้ำห้องน้ำสะอาด คือดีดีมากดีกว่าสนามบินสุวรรณภูมิบ้านเราอีก แล้วก็ flight ก็ไม่ยากค่ะ ก็เดินตามทางไป แต่ก็จะมีการแบบว่าตอนตรวจเข้า gate ที่เป็น transit อะที่เราจะจากจากที่เราลงใช่ไหมคะ แล้วก็จะเข้าไปใน gate ที่เราจะต้องไปขึ้นเครื่องต่อ มันจะต้องผ่านการตรวจอีกครั้งหนึ่งตรวจกระเป๋าอะไรนี้เนาะ ก็จะมีความเข้มงวดมากกว่าสายการบินที่เคยบินมาละกัน อย่างเช่นไฟแช็ก power bank กล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องแบบเอาออกมาให้เขาตรวจแบบ เอาออกมาจากกระเป๋าหยิบแบตออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ตรวจค่อนข้างละเอียดเนี่ยอย่างตอนที่โดนเจ้าหน้าที่ตรวจตรวจร่างกายอ่ะเขาก็มีไอ้ไม้ไม้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดใช่ปะคือเขาจะแบบสัมผัสอ่ะเขาจะสัมผัสเราแบบว่าใกล้ชิดเกินไปเว้ยมันก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยขนลุกนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็โดยรวมโอเค ผ่านพ้นมาได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นสายการบินที่ใครที่ชอบแบบน้ำหนักเยอะๆ แล้วพอที่จะแบบมีแรงมีแรงใจแรงกายในการที่จะรอต่อเครื่องแบบนานหน่อยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ อย่าง flight ซัปโปโรอ่ะอันแรกอ่ะรอประมาณ หก ชั่วโมงนะคะ ส่วนขากลับรอแป๊บเดียวประมาณ สาม ชั่วโมงเออแล้วก็อันนาโกย่านี่ก็ก็พอๆกันค่ะ มันก็จะมีแบบขานึงอ่ะที่รอนานส่วนอีกขานึงอ่ะรอไม่นานอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีอยู่นะ ราคาค่อนข้างดีอย่างล่าสุดอ่ะที่กดดูอ่ะเดือนธันวาคมใช่ปะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ของเดือนธันวาคมอ่ะ คือราคาดีเวอร์แบบ oh my god อยากมีตังค์บินไปอีกจัง <laughs> แต่ว่าไม่มี <laughs> เดี๋ยวตันเลือกแบบไปฟุกุโอกะนะ เดี๋ยวตันกดให้ดูเลยค่ะ อันนี้นะคะ วันที่ เก้า ธันวากับวันที่ สิบสาม ธันวานะคะ ก็คือบิน สิบ โมงนะคะ ถึงนู่นสองทุ่มห้าสิบ แล้วก็ขากลับ เก้าโมงถึงที่นี่ ห้าโมงเย็นนะคะ ราคาแค่จาก ทริป ดอท คอม นะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เห็นปะนี่ แล้วก็ได้กระเป๋า สี่สิบหก กิโล แต่ว่า China Eastern อะตันยังไม่เคยบินนะ ก็เลยยังบอกไม่ได้แต่ตันว่าน่าจะคล้ายๆกันแหละ คล้ายๆกับ China Airlines แหละค่ะ ส่วนอันนี้นะคะของ China Airlines เวลาก็ไม่แย่มากนะ นี่อันนี้นะคะ บินตีหนึ่งถึงบ่ายสองแล้วขากลับบ่ายสามถึงประมาณตีหนึ่งนะคะ ก็บิน สิบเอ็ด ชั่วโมงกับ สิบ ชั่วโมงเนาะตาลอาจจะจองกับทริปอย่างเดียวนะ เพราะหลังจากโดนเทไปโคมใหญ่ก็รู้สึก ไม่อยากจองกับเอเจนต์ที่ไม่คุ้นเคยนะคะ แต่ถ้าใครเคยใช้เจ้าอื่นก็เออ แต่ถามว่าจองตรงคือ interface ของการจองตรงของแอร์ของจีนนะมันยุ่งยากก็เลยตาลจองสายการบินใดๆเอ่ยกับ trip dot com ตลอดเลย ก็เลยรู้สึกสะดวกอะไรประมาณนี้ละกัน ส่วนราคาของ Air China หรือ China Eastern นะคะ เท่าที่สังเกตอะก็คือว่าถ้าเราจองล่วงหน้าไม่นานมากอะสักสองเดือนอะราคาจะดีค่ะ แต่ว่ามันก็ต้องดูที่ความเหมาะสมของราคาด้วยนะ ว่าแต่ละทริปอย่างแต่ละทริปแต่ละอะไรเงี้ยมันควรจะอยู่ที่งบประมาณ budget ประมาณเท่าไหร่ อย่างตอนนี้ตาลกำลังหาตั๋วไปฟุกุโอกะอยู่ค่ะ ก็อยากได้ของสายการบินจีน แต่ว่าณวันนี้ตาลจะไปสงกรานต์ใช่ปะณวันนี้ราคายังรุนแรงมากยังแบบ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเวลาค่อนข้างดีนะ ก็เลยคิดว่าต้องรอไปก่อนค่ะ แล้วก็กดดาวไว้ใน Skyscanner อะไรเงี้ยเพื่อรอราคาลดเงี้ยค่ะ ในส่วนตัวสำหรับสายการบินจีนนะไม่แย่ดีเลยราคาดีสำหรับคนที่ต้องการน้ำหนักเยอะๆนะคะแบบ สี่สิบหก โลแล้วได้ สี่สิบหก โลทุกคน คือทริปล่าสุดอะตันไปกางเต็นท์ใช่ปะตันเอากระเป๋าไปแบบ ตั้งแต่ขาไปอะคือเต็ม สี่สิบหก โลแทบจะแบบ to the max แล้วอะไม่ไม่ <laughs> แทบจะไม่เหลือที่ซื้อของฝาก แต่มันก็ทำให้เราสามารถขนทุกอย่างที่เราอยากจะไปแคมปิ้งอะได้ง่ายสะดวกมากนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องน้ำหนักอย่างเงี้ย แต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำหนักอ่ะก็บินสายการบินอื่นเถอะอาจจะไม่ต้อง transit อะไรอย่างงี้ใช่ปะซึ่งมันก็เป็น full service แต่อาหารมันก็ไม่อร่อยเท่าไหร่ <laughs> เมื่อเทียบกับสายการบินที่ตานเคยบินอย่าง Cathay หรือสายการบินอื่นที่เป็น transit เหมือนกันแต่ก็อาหารอร่อยกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าหลังโควิดอ่ะก็ต้องอัปเดตดีๆนะหลายสายการบินอ่ะอย่างฮ่องกงแอร์ไลน์ที่เคยให้อาหารตอนนี้ก็ไม่ให้แล้วนะแล้วก็ไม่ให้กระเป๋าด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเวลาตอนจองอะค่ะให้อ่านรายละเอียดของกระเป๋าให้ดี ว่ามันตรงกับสิ่งที่เราอยากได้หรือเปล่า ราคาโอเคไหมสำหรับส่วนตัวนานะราคาบินไปญี่ปุ่นตอนนี้ full service อ่ะก็ไม่ควรเกิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะเออจากก่อนหน้านี้เคยหาได้หมื่นหนึ่งหมื่นอะไรอย่างงี้เนาะหลังโควิดแล้วราคารุนแรงค่ะ แล้วก็โรงแรมที่ญี่ปุ่นก็ค่อนข้างแพงขึ้นมากๆแบบหาที่ถูกยากแต่ว่า Airbnb ก็ยังมีตัวเลือกที่ดีอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับสายการบินจีนนะคะ ใครที่อยากจะลองบินลองได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังโอเคอยู่ กับราคาที่จ่ายแล้วก็น้ำหนักที่ได้ แต่อาจจะเสียเวลานิดหน่อย แต่ถ้าคนที่ไม่ได้อยากได้น้ำหนักเยอะๆอ่ะก็ตัวเลือกอื่นก็ดูเป็นเป็นทางเลือกที่ดีกว่าอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าราคาก็อาจจะถูกลงมานิดหน่อยหรือว่า add on น้ำหนักเข้าไปเพิ่มไม่เยอะจบที่ หมื่นสองพัน หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเค แต่ถ้าอย่างคนที่อยากได้น้ำหนักเยอะๆอย่างเช่นดิฉัน เพราะว่าดิฉันจะไปแคมปิ้งที่นู่นอ่ะก็สายการบินจีนคือตรงโจทย์ที่สุดค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครมีคำถามอะไรที่เกี่ยวกับเที่ยวญี่ปุ่นเนาะถามได้เลย หลังๆตอนไปเที่ยวอ่ะก็จะเป็น road trip ยาวๆเหอะสิบห้าวันตลอดเลยค่ะ แล้วก็เอาของไปกางที่นู่นอะไรเงี้ยก็จะออกต่างจังหวัด ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะจะมาทำเรื่องเช่ารถให้ทุกคนด้วยละกัน มันก็เป็น trick เป็นวิธีการเช่ารถอื่นๆใดๆนะคะ ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนะคะก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย แต่ยังไงฝากช่องไว้ด้วยนะคะ ตาน satantantan นะ วันนี้ลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ